สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานบาย Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ผู้ใดจะได้ครองราชย์รัชกาลที่ 11 ท่านผู้ฟังครับ ลักษณะในรัชกาลที่ 11 นั้น ประเทศไทยจะเป็นอย่างไรบ้าง ไทยมหารัฐ จักรพรรดิราช รัชกาลที่ 11 นั้นคือไทยมหารัฐ ประเทศไทยจะได้เป็นปิ่นของนานาประเทศ คล้ายๆกับศูนย์กลางของนานาชาติ ทางด้านสันติภาพ นานาชาติจะมาเจรจาสันติภาพ สงบศึกการรบที่เมืองไทย จะมีอาหารอุดมสมบูรณ์ที่สุดในโลก มีเทคโนโลยีทางการแพทย์เจริญที่สุดในโลก และเป็นศูนย์การท่องเที่ยวของโลก โดยจะบังเกิดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่เกิดขึ้น ผู้คนจะหลั่งไหลมาที่นี่เพื่อชื่นชมสิ่งนี้ ไทยจะเป็นศูนย์กลางศาสนาพุทธของโลก ท่านผู้ฟังครับ รัชกาลที่ 11 นั้นเรียกว่าไทยมหารัฐ ส่วนรัชกาลที่ 12 นั้น ก็คือจักรพรรดิราช หมายถึงพระราชาองค์นี้จะมีบารมีพิเศษ เสด็จจุติมาจากสวรรคาลัยชั้นดุสิต เขตบรมโพธิสัตว์ ทรงมีพระบารมีมากกว่าผู้นำประเทศใดๆในโลก ในประเทศนั้น ประเทศไทยจะเป็นมหาอำนาจทางวัฒนธรรม นานาชาติ จากให้มีความเคารพยำเกรงยิ่งกว่าประเทศที่มีอาวุธทรงพลานุภาพ ภาษาไทยจะเป็นภาษากลางของโลก จากคำพยากรณ์ชะตาเมืองครั้งกรุงศรีอยุธยากับสมเด็จโตตรงกันถึงยุคศิวิไลในรัชกาลที่ 10 สมเด็จพระพุทธาจารย์โตคำพยากรณ์ชะตาบ้านเมืองซึ่งเป็นที่รู้จักกันทั่วไป ก็คือเพลงยาวพยากรณ์กรุงศรีอยุธยา เป็นบทร้อยกองเกี่ยวกับการทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองในสมัยกรุงศรีอยุธยา คาดว่าแต่งขึ้นในสมัยพระเจ้าปราสาททองและสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แต่ไม่ปรากฏตัวผู้แต่ง นอกจากนี้ยังมีคำพยากรณ์ในยุคกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งแต่รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 10 อีก2ฉบับ ฉบับหนึ่งแต่งในกรุงศรีอยุธยา อีกฉบับหนึ่งแต่งในกรุงรัตนโกสินทร์ มีเนื้อหาใกล้เคียงกันมาก อีกทั้งผู้แต่งก็เป็นเจ้าประคุณระดับสมเด็จด้วยกันทั้งสององค์ และชื่อก็ยังใกล้เคียงกันอีก ฉบับสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นั้นว่าเป็นของสมเด็จโต สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี และมีที่มาว่า หลังจากที่สมเด็จโตมรณภาพเมื่อเที่ยงคืนของวันที่ 22 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2415 ในรัชกาลที่ 4 เช้าวันรุ่งขึ้น นายอาญาราชอิ่ม ศิษย์ก้นกุฏิได้เข้าไปกวาดเก็บ กุฏิก็พบกระดาษแผ่นหนึ่งซุกอยู่ใต้เสื่อ มีลายมือของท่านเขียนคำ10 คำว่า มหากาพย์ผ่านยักษ์รักมิตรสนิทธรรมจำแขนขาด ราช ลาดจนชนร้องทุกข์ยุคทมิฬถิ่นกาขาวชาวศิวิไล จึงตีความกันว่าเป็นคำพยากรณ์บ้านเมืองของท่าน ก่อนหน้านั้นก็มีคำพยากรณ์ชะตาบ้านเมืองที่มีข้อความใกล้เคียงกันอีกฉบับหนึ่ง ซึ่งแต่งขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยสมเด็จพระพุทธาโฆษาจารย์วงเล็บใหญ่หรือหลวงพ่อใหญ่ว่าเป็นอรหันต์องค์หนึ่งของกรุงศรีอยุธยา ได้พยากรณ์เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ในกรุงรัตนโกสินทร์ไว้10รัชกาลก็คือ รัชกาลที่1มหากาพย์ผ่านมหายักษ์ รัชกาลที่2รู้จักธรรม รัชกาลที่3จำต้องคิด รัชกาลที่4สนิทธรรม รัชกาลที่5จำแขนขาด รัชกาลที่6ราชราชาโจร รัชกาลที่7นั่นธงทุกข์ รัชกาลที่8ยุคทมิฬ รัชกาลที่9ถิ่นกาขาว รัชกาลที่10ชาววิไล ซึ่งแตกต่างจากสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีอยู่4ยุคนั่นก็คือ ฉบับของกรุงศรีอยุธยานั้นนำมาเปิดเผยไว้ในหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งพิมพ์เมื่อปีพุทธศักราช 2525 แจกจ่ายให้กับหมู่ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ โดยได้นำคำบรรยายธรรมของท่านเมื่อปีพุทธศักราช 2518 เรื่องพยากรณ์กรุงรัตนโกสินทร์มาพิมพ์ มีข้อความตอนหนึ่งว่า ในสมัยที่อาตมาอยู่กับหลวงพ่อปานปีนั้นจำได้ว่าเป็นปีพุทธศักราช 2480 หลวงพ่อปานไม่อยู่กุฏิของหลวงพ่อปานนี่เป็นกุฏิ หลวงพ่อเล็กๆ2กุฏิไม่มีใครเขากล้าค้น หนังสือในกุฏิหลวงพ่อเล็กมีมาก มี2ตู้ใหญ่ๆเป็นหนังสือสมุดข่อย สงสัยไปได้สมุดข่อยกระรุงกระริ่งแต่มีใจความน่าคิดเอามานั่งอ่านสนใจ หนังสือฉบับนั้นเขียนไว้หนังสือขาดข้อความก็ขาด เป็นอันว่าเป็นคำพยากรณ์ของพระอรหันต์ในสมัยอยุธยา พยากรณ์ไว้ตั้งแต่กรุงเทพยังไม่ปรากฏ ในหนังสือนั้นเขาว่าอย่างนี้นะถ้าโกหกก็โกหกด้วยกันถ้าหนังสือโกหกอาตมาก็โกหกแต่ไม่มีเจตนาโกหกพูดตามหนังสือนี่จะปรับเป็นโทษก็ตามใจพ่อคุณจะเอาเทวดาที่ไหนมาปรับก็เชิญเถอะพ่อคุณเอ๋ยและอีกตอนหนึ่ง จนกระทั่งหลวงพ่อปานกลับมาก็เข้าไปกราบเรียนท่านเวลาที่ท่านว่างจากแขก สบายใจถามว่าหลวงพ่อขอรับ กับผมได้หนังสือนี้มาฉบับหนึ่งแต่ทว่าข้อความมันขาดหายไปเสียหมด ปะติดปะต่อกันไม่ได้ แต่ข้อความจับใจมากอยากทราบว่า หลวงพ่อทราบข้อความนี้ไหม หลวงพ่อก็ถามถึงข้อความจุดหนึ่งอาตมาก็พูดให้ฟัง ท่านเลยบอกว่ามีลูกมีหนังสือฉบับนี้พ่อเห็นมาก่อนแล้วเหมือนกัน สมัยนั้นมันยังสมบูรณ์อยู่แต่ถ้าว่ามันผุเต็มที หนังสือเล่มนี้เป็นสมบัติของหลวงปู่คล้ายท่านเอามาจากไหน หลวงพ่อก็ไม่ทราบเหมือนกัน ท่านก็เลย จ้างเขาเขียนไว้ในสมุดข่อยอีกเล่มหนึ่งแล้วหลวงพ่อก็สั่งให้ไปหยิบหนังสือเล่มนั้นจากกุฏิของท่าน ท่านซุกไว้ใต้ตู้นาฬิกาเอาผ้าสีแดงห่อเอาไว้ คำพยากรณ์ทั้งสองฉบับนี้ขยายความได้ว่า สมัยรัชกาลที่หนึ่งนี่เป็นยุคมหากาพย์หรือมหากาพย์ผ่านมหายักษ์ นั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ทรงปราบปรามการจลาจลวุ่นวายในกรุงธนบุรี เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวิกลจริตเกิดความขัดแย้งกันมากจึงต้องใช้ความเด็ดขาดปราบปรามและปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์ทรงสร้างความสงบสุขกลับมาสู่บ้านเมืองอีกครั้งผ่านความเลวร้ายครั้งใหญ่ของบ้านเมืองไปได้ สมัยรัชกาลที่สองนั้นไม่เหมือนกัน สมเด็จพระพุทธาโฆษาจารย์ใหญ่ว่าเป็นยุครู้จักธรรมส่วนสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีว่าเป็นยุคผ่านยักษ์ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตนั้นท่านมีชีวิตอยู่ในสมัยรัชกาลที่สองด้วย ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดอหิวาระบาดครั้งรุนแรง ศพลอยเกลื่อนตามลำน้ำจนใช้อาบกินไม่ได้บ้านเมืองเงียบสงบเหมือนเป็นเมืองร้างเหมือนมียักษ์มารมาผลาญชีวิตผู้คนในพระนคร ส่วนสมเด็จพระพุทธาโฆษาจารย์วงเล็บใหญ่ท่านว่ารู้จักธรรม เพราะพยากรณ์ไว้ว่าบ้านเมืองจะมีความสงบ ทำให้พระสงฆ์มีเวลาสะสางพระไตรปิฎก ค้นคว้าพระธรรมวินัยมารวบรวมไว้ รัชกาลที่3สมเด็จโตท่านว่ารักมิตร แต่สมเด็จใหญ่ท่านว่าจำต้องคิด สมเด็จโตท่านมีชีวิตอยู่ในช่วงรัชกาลที่3ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในยุคนี้ที่ชาวตะวันตก ซึ่งหายไปจากเมืองไทยเมื่อสิ้นสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้เริ่มกลับมาเข้ามาใหม่ ทั้งอังกฤษและอเมริกา ได้ส่งทูตเข้ามาขอทำสัญญาพระราชไมตรี ทั้งไทยยังส่งทหารไปช่วยรบกับพม่าตามคำขอของอังกฤษ ส่วนที่สมเด็จใหญ่พยากรณ์ไว้ว่าจำต้องคิดก็ต้องถือว่าถูกอีก เพราะพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเห็นว่าการเปิดประตูประเทศให้ฝรั่งเข้ามาเพียงไม่กี่คนก็ยังคงก่อความวุ่นวายขึ้นมาก จะขอโน่นจะเอานี่ แม้แต่อังกฤษจะมอบดินแดนของพม่าที่ตีได้ เมื่อไทยไปช่วยรบท่านก็ไม่รับ เพราะทรงเกิดความไม่ไว้วางใจอังกฤษ ทรงเก็บเงินกำไรจากการค้าสำเภาใส่ถุงแดง รับสั่งว่าเอาไว้ไถ่ประเทศ ก็ได้ไถ่จริงๆจากฝรั่งเศส แม้นขณะประชวรหนักก่อนสวรรคต ยังทรงเรียกพระศรีสุริยวงศ์ขุนนางคนสนิทไปเตือนสติไว้ว่า การศึกข้างยวนข้างพม่าเห็นจะไม่มีแล้ว จะมีอยู่ก็แต่พวกข้างฝรั่งให้ระวังให้ดี อย่าให้เสียทีแก่เขาได้ การงานสิ่งใดของเขาที่คิดควรจะร่ำเรียนเอาไว้ ก็ให้เอาอย่างเขา แต่อย่านับถือเลื่อมใสไปทีเดียว ท่านทรงเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าวิกลจริตเกิดขึ้นในสมัยของท่าน จึงทรงคิดหนัก รัชกาลที่4คำพยากรณ์ของสมเด็จโตตรงกันที่ว่าสนิทธรรม สมเด็จโตนั้นท่านเป็นคู่ถกคู่เทศ กับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แห่ง และทรงผนวดจนขึ้นของราชย์จึงรู้แน่ว่ายุคนี้เป็นยุคสนิทธรรม แต่สมเด็จใหญ่ท่านพยากรณ์มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ไม่รู้ว่ากษัตริย์พระองค์ที่4ของกรุงรัตนโกสินทร์นั้น ได้ทรงลาผนวดจากเจ้าอาวาสมาขึ้นครองราชย์และยังเคร่งครัดทรงชุดขาวถือศีลแปด ฟังธรรมทุกวันพระ ต้องถือว่าท่านแม่นจริงๆ รัชกาลที่5จำแขนขาด ในสมัยรัชกาลที่5เป็น ยุคขมขื่นใจสำหรับราชอาณาจักรไทยอีกครั้งหนึ่งจากลัทธิล่าอาณานิคมของอังกฤษ ฝรั่งเศสที่เข้ามายึดครองประเทศรอบด้านเป็นอาณานิคม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้นโยบายสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตจึงถูกสองมหาอำนาจเชือดเฉือนดินแดนไปรอบด้านเหมือนจำต้องแขนขาด รัชกาลที่ 6 สมเด็จโตท่านว่าเป็นยุค ราชจนแต่สมเด็จใหญ่ท่านบอกว่าเป็นยุคราชาโจร ซึ่งความหมายก็ไม่ต่างกันอธิบายความหมายกันไว้ว่าในยุคที่พระเจ้าอยู่หัวทรงมีน้ำพระทัยกว้างขวางเมตตาต่อข้าราชบริพารเป็นพิเศษทำให้ข้าราชบริพารคนฉวยโอกาสกอบโกยความมั่งคั่งจนเศรษฐกิจต้องใช้พระราชทรัพย์มากในรัชกาลที่ 5 มาแล้วกลับทรุดหนักในรัชกาลที่ 6 กลับทรุดหนักในรัชกาลนี้ทำให้เกิดความยากจนในหมู่ราษฎรหรือเหมือนส่งเลี้ยงโจรปล้นราษฎร รัชกาลที่ 7 สมเด็จโตท่านว่าเป็นยุคชนร้องทุกข์แต่สมเด็จใหญ่ท่านว่าเป็นยุคนั่งทนทุกข์ซึ่งก็ไม่ต่างกันอีก ชนร้องทุกข์มีอธิบายความหมายไว้เป็นยุคที่เศรษฐกิจทั่วโลกตกต่ำไทยก็ตกหนักจนถึงไม่มีเงินจ่ายข้าราชการ ต้องดุลข้าราชการออกเพื่อลดค่าใช้จ่ายเกิดความเดือดร้อนกันทุกหย่อมหญ้าส่วนด้านการเมืองก็เกิดความคิดแตกต่างกันพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวอึดอัดพระทัยที่การเปลี่ยนแปลงไม่เป็นไปตามพระราชประสงค์ที่พระราชทานพระราชอำนาจให้ถึงประชาชนโดยตรง จึงทรงเป็นพระมหากษัตริย์องค์เดียวของกรุงรัตนโกสินทร์ที่สละราชสมบัติ รัชกาลที่ 8 ยุคทมิฬเป็นยุคทางการเมืองที่ใช้ความรุนแรงต่อกัน พลเอกหลวงพิบูลสงคราม เพียงแค่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในตอนนั้นก็ถูกลอบยิงกลางสนามหลวง ยิงและวางยาพิษถึงในบ้านแต่เมื่อไม่อาจสกัด ดาวรุ่งได้พอขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเผด็จการเต็มรูปแบบจึงสั่งจับนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามกลุ่มใหญ่ในข้อหากบฏซึ่งศาลพิเศษก็ตัดสินประหารชีวิตนักการเมืองคนดัง 18 คนรวดจากนั้นกรุงรัตนโกสินทร์ยังถูกข้าศึกโจมตีเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองสุดท้ายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็สิ้นพระชนม์ด้วยกระสุนปริศนาซึ่งยังไม่มีความกระจ่างจนถึงทุกวันนี้ รัชกาลที่ 9 ถิ่นกาขาวตีความว่าเป็นฝรั่ง ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นยุคที่มีฝรั่งเข้ามาในเมืองไทยมากที่สุด นอกจากนักธุรกิจผู้เกษียณอายุที่เข้ามายึดเอาเมืองไทยเป็นเรือนตายแล้ว ยังมีนักท่องเที่ยวไหลบ่าเข้ามาอย่างมหาศาล จนเมืองไทยดังไปทั่วโลก รวมทั้งคนไทยก็พลอยฝรั่งจ๋าไปด้วย รัชกาลที่ 10 ชาวศิวิไลคำนี้ออกจะเป็นฝรั่งไปหน่อย จากคำว่าศิวิไลเนชั่น ซึ่งในสมัยรัชกาลที่ 4 ที่เริ่มเรียนภาษาอังกฤษกันแล้วก็คงเป็นคำที่รู้จักกันได้ หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองสงบร่มเย็น แต่ในกรุงศรีอยุธยาสมเด็จใหญ่ท่านใช้คำว่าชาววิไลซึ่งหมายถึงความงามก็คงจะเป็นความหมายเดียวกัน ยุคศรีวิไลนี้คนสมัยก่อนท่านหมายถึงยุคพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งสมบูรณ์พูนสุขมีต้นกัลปพฤกษ์อยู่สี่มุมเมือง ชาวบ้านไม่ต้องทำอะไรให้เหนื่อยยาก อยากได้อะไรก็ไปที่ต้นกัลปพฤกษ์ คนสมัยก่อนบางคนตีความหมายว่าเป็นยุคโซเชียล แต่ยุคนี้อาจจะหมายถึงบัตรสวัสดิการ บัตรประกันสุขภาพเบี้ยยังชีพคนชรา หรือคนพิการก็คงเป็นไปได้ หลายคนสงสัยว่าประเทศจะมีรัชกาลที่ 10 เท่านั้นหรือ หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้บรรยายในครั้งที่นำมาพิมพ์นี้ด้วยว่า ท่านได้เรียนถามหลวงพ่อปานเหมือนกัน ซึ่งได้คำตอบว่าประเทศไทยไม่ได้มีพระมหากษัตริย์แค่ 10 พระองค์เท่านั้น แต่จะมีพระมหากษัตริย์อยู่คู่ประเทศไทยไปอีกจนกว่าโลกจะสลาย แต่เมื่อถึงรัชกาลที่ 10 แล้วเป็นยุคชาววิไลแล้ว เป็นอันว่าสุขสบายด้วยประการทั้งปวง สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ